โอเค 3,900 บ่
สวัสดีครับพี่น้องครับ
นี่
ครับ ผมอยู่นาทีที่น้องอุ๋งอิ๋ง พ่อโจนะครับ
ตัวเดียวเน้นๆ เลย 3,900
นางเอกอ๋อมแอมนะครับ ก้อยชาลินีนะฮะ ร้องเพลงถวายเสียงกับต่อหน้าหลวงปู่ศิลา หลวงปู่มหา หลวงปู่มหาศิลา หลวงปู่ครับ
อันนี้
น้ำตาไหลครับพี่น้องครับ
เอาเลยครับบอส สองชุดเล่นได้ครับผม
บ่จักสิว่าจังไดคือกันนะครับ นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาผมเลย ผมเห็นผมยังสาธุ ผมขนลุกเท่าอยู่นี่ครับ นี่ฟังเพิ่นซื้อเลขหยัง
ให้โชคได้ไหมคะ อายุ 7997 ค่ะ
25 มีครับ
บอสโจว่า 25 กับ 25
อายุหลวงปู่ 799
หลวงปู่บอก 555 พะนะ
อายุหลวงปู่เฮานี่บ่
ครับ หลวงปู่ศิลา หลวงปู่ศิลา 79
แม่ลูกอ่อนให้โชค
นี่แหละ เอาแค่นี้นะคะ
บอส บอสครับ อันนี้ 594 หลวงปู่บอกเมื่อวาน มีชุดเดียว เดี๋ยวให้บอสลองดูครับบอส เดี๋ยวมาโชคโอนพร้อมกันกับน้องก็จะ
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
เท่ากันครับ
นี่มี 3,900 เอาโอเคให้มันหมื่นกว่าบาทแล้ว
ครับบอสรวยๆ
โอเค
เอาอันนี้ช่วย เอาเท่าไหร่เนาะ ของพี่ลดได้เท่าไหร่ไหม
ครับ เท่ากัน
สวยอยู่
อันนี้ของพี่เท่าไหร่
479 101 ค่ะ
24
โอนครั้งเดียวได้ไหมคะ
ครับผมโอนครั้งเดียวครับ อันนี้ก็ 78 กับบวก 24
อันนั้นโอนครั้งเดียวแล้ว
ครับ
เอาเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวโอนใครโอนมัน เดี๋ยวไม่ใช่ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะงง บอสเคลียร์ของบอสไป เดี๋ยวเราจะงง
โอนใครโอนมันกันนะ
มันคนละอันนี้
พอแล้วครับ อันนี้
นายกคนที่ 31 ครับ
ครับ พอแล้ว
ไปเล่นหน่อยบอสแหลมเดียว
มันโอ้ มันขึ้น โอ้
โอ้ รางวัลใหญ่ รางวัลใหญ่
จ้า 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 อันนี้ครับบอส
ไอชอบเลขอันของหนู
1,700 ขอให้บอสปังๆ เด้อ
ขนลุกเนาะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวนะ เท่าไหร่แล้วนะ
บรรยากาศ ผู้ใดได้เบิ่งแน่พี่น้องครับ พิมพ์เข้ามานะครับ เดี๋ยวผมสินำคลิปบางช่วงบางตอนให้เบิ่งในช่วงท้ายครับ พี่น้องครับ
39 เหรอคะ
บวก 78
ครับบอสครับ รวยๆ ครับผม
อนุเนาะ
ครับ อนุครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
ขอบพระคุณครับบอส
ฮะ บ่รู้เลย แต่ว่าผมเอาอันนี้นี่
แหละ
ได้แล้วไหมครับ ได้แล้วไหม ได้แล้วครับ ได้แล้วครับ ถ่ายรูปเลยครับ ถ่ายรูปเลย
บอสโจโดนลุม
ฮะ
3,500
โอเค
บอสไปเมาใส่กรอกให้เลย ขายบ่หมด
หนาวนะ
เมาใส่กรอกให้ยายแน่ ยายขายบ่เบิด
เอาเฮงๆ นำกันได้ครับ มันได้แล้ว
บอสคะ เอาได้ 97 ค่ะ
เอาได้แล้วครับ ขอบคุณหลายเด้อ ครับ ขออนุญาตเด้อ
แม่
หน่อย
ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ ได้โชค
โชค โชคแล้ว ได้โชคแล้ว
เอา เดี๋ยวเอาคลิปกันต่อครับ ตัดชึบ
สาธุ สาธุ สาธุนะครับ ผมนนท์โจ นวรินทร์ มื้อนี้พร้อมกับทีมงาน
พี่น้องสาวน้อยเพชรบ้านแพง
พร้อมกับทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ มากราบขอพรนำหลวงปู่ศิลา เป็นบุญของลูกหลายรอบ
มี มี มี
สาธุครับ สาธุ เดี๋ยวพี่ลา เดี๋ยวลองถวายเสียงให้หลวงปู่ฟังเพลงในฮันนี่เด้อลูกเด้อ
จ้ะ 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 บอก เดี๋ยวค่อยดู ถ้ามันมีสองอันบอก มัน 4,000 มันมากไม่ใช่ ฮะ เอาเดี๋ยวดูก่อนว่ามันคืออะไร เป็นผ้าห่มเปล่า อ่ะ ถ้ามันเขียนว่าผ้าห่มอ่ะใช่อยู่ เดี๋ยวดูก่อน ดูก่อนว่ามันคืออะไร ถ้าผ้าห่ม จ้ะ ถ้าผ้าห่มอ่ะใช่อยู่เด้อ จ้ะ จ้ะ
ขออนุญาต
ผมมีดนตรีดนหยัง
เอาวางตรงนี้เหรอ
น้ำตาหล่นบนขอบเตียง พี่เอียงไปแล้วไม่รักเหมือนเดิม แบ่งใจไม่กี่เทอม ไม่นานก็เริ่มออกลายให้เห็น หวังเพียงได้กำไร โอ้หัวใจซ่อนเร้น เห็นผู้หญิงทดลอง น้ำตาหล่นบนที่นอน เปียกหมอนยิ่งซบยิ่งซึมเต็มห้อง เมื่อเขานอกใจมันช้ำหรือไทยพี่สุดมอง ร้องไห้ในห้องเป็นอาจิณ เปิดเทปฟังปลอบใจห้ามไหล ไปทน
เขา พี่น้อง หลวงปู่น้ำตาไหลเลย
น้ำตาไหลพังเต็มถ้วย น้ำตาไหลพังเต็มถ้วย ก็เฮาบ่สวยเขานั้นมันเบื่อ เกิดมาจนบ่มีผมเสื้อคือสันผู้ดี รักคนปีมองมนคนคง ชมเขารักชั่วเขาให้จ่อย ถอยใจแล้วสาวคนตัวเก่ง มาถอยเด็กจริงใจบุญบุญมี เจอคนเด่นคนดีคงลืม ถึงจะลืม ให้สงสารสักหน่อย ลวงฝากใจตามพี่ไปดังรอย ฝากความหวังรักและช้ำก็จะคอย พี่จ๋าอย่าปล่อยให้น้องคอย โอ้ ตรง ถึงตรงนางทนเอาไว้ ถึงตรงนางทนเอาไว้ ฮักไผนางก็บ่ว่า บูชาใจเจ้าใจมั่นแก่นไม้ รักแต่อ้ายพอแล้วความจริง อิงใจเดียวเบิ่งไล่คือน้อง สองใจนั้นมันคือตัวพี่ น้องขอร้องพี่หยุดไว้แค่เขา คนอกตรงแสนเศร้า อดทนมาด้วยสัตย์ซื่อ น้ำตาไหลวอนสู่มือ เต็มห้องเรือนที่นอนแก้มอ่อนๆ อกหักและพี่ ทนมาเป็นปี พอลองเจ้า
โอ้ หลวงปู่ให้ทิปลูก โอ้ สาธุครับพี่น้อง สาธุครับ
เงินโชค เงินหมาน เงินเฮงเด้อ
สาธุครับ
สาธุ หลวงปู่ให้ทิป พ้องกับเขา มื้อเจ้าเอาเสาลงหลุม ผูกแขนส่งเธอ ดีใจนำเด้อ ให้เย็นให้สุข จบแบบเท่ๆ ไปแบบนุ่มๆ แม่นอ้ายสิกลุ้มหัวใจส่ำใด จบแบบเท่ๆ ครับ เดี๋ยวส่งให้นางเอกก้อยชลนีกับนางเอกอ๋อมแอ๋มแล้วก็
ยังคือเขา แต่ทำหน้าที่ในการฮักเจ้า บ่เคยเป็นสองรองไผ แต่ในวันนี้ ได้ทำหน้าที่ฮ้องไห้ เมื่อเมียอ้ายโอวานอกใจ สิให้น้องอยู่จั่งใด อย่าให้ลืมถิ่นอีสาน ลืมพงษ์พันธุ์พี่น้องเฮา ฟ้าวมาเด้อเอื้อยอ้าว อีสานบ้านเฮายังท่าอยู่ มาซอยให้โลกเพิ่นรับรู้ ตาสะออนหลายอีสาน